จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงที่จัดให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังนะคะขอเน้นย้ำโครงการพาคนกลับบ้านอีกสักรอบนึงนะคะสำหรับ ผู้ที่กระทำความผิดหรือผู้ที่หลงผิดเข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงนะคะแล้วก็สนับสนุนกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จะด้วยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะคะหรือผู้ที่ถูกชักชวนหรือถูกมอมเมาด้วยยาเสพติดก็ดีค่ะช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีของท่านแล้วนะคะที่ทางภาครัฐโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่กระทำผิด หรือผู้ที่หลงผิดเข้าไปเกี่ยวข้องหรือสนับสนุนผู้ก่อเหตุนะคะผู้ที่มีความเห็นต่างจากภาครัฐสามารถติดต่อขอรับการรายงานตัวต่อทางราชการได้ที่นะคะหน่วยทหารทุกหน่วยค่ะหรือสถานีตำรวจทุกๆสถานีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหรือในอำเภอนะคะหรือว่าในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะสามารถให้ เขาพามาพบเจ้าหน้าที่ที่หน่วยทหารหรือตำรวจได้ทุกที่นะคะไม่ว่าท่านจะ คิดต่างยังไงจากภาครัฐนะคะ หลังจากนี้นะคะเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ท่านจะได้กลับมาอยู่กับครอบครัวของท่านจะได้อยู่กันอย่างอบอุ่นพ่อแม่ลูกนะคะอย่างน้อยๆลูกก็ต้องการพ่อนะคะการที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นสิ่งที่ดีนะคะยังไงก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะสำหรับโครงการพาคนกลับบ้าน